วันนี้คุณก็อยู่กับรายการ HyperrockerTV กับเกม shadowghost นะครับ เป็นเกมแนวเขาเรียกว่าอะไรดีอะ หนีผีกัน ป่าราบเลยประมาณนี้เพ่นกันป่าราบเลยเพ่นกันป่าราบอะไรอย่างเงี้ยครับก็ อย่าไปรีรอครับ New Game เลยครับ Normal Mode ระดับความยากอยู่ในระดับปกติเมื่อพบ shadowghost ก็จะตาย สุ่มเจอผีระหว่างเล่น1ใน10และเจอผีตามเนื้อเรื่องปกติ Easy Mode ระดับความยากอยู่ในระดับง่าย เพราะฉะนั้น <laughs> เราจะเล่น Easily Mode หรือ Easy Mode มันก็ดูใจป๊อตไปครับ เราต้อง normal ครับ กด normal เลย ตัวละครของคุณมีชื่อว่าอะไร ชื่อว่าอะไรดีครับ มีภาษาไทยด้วย เพราะฉะนั้นชื่อ <laughs> บัก บักบัก บัก บัก บักบักเอาเรียบร้อยครับ ตอนอันนี้ตัวละครเราเสร็จแล้ว สาวนี่ดังสนั่นนะครับ ที่โรงเรียนของเราตอนคืน มีคนพบว่าพบเห็นบางสิ่งบางอย่าง บ้างว่าก็เป็นผีบ้างว่าก็เป็นเงา แล้วสิ่งนั้นมันคืออะไร วันนี้เราจะมาพิสูจน์กัน นี่คือกองล่าท้าผีนะ <laughs> เลสได้บอกว่าเราจะมาสำรวจที่นี่กันเพื่อหาความจริงของโรงเรียน ความจริงมีเพียงเดียวเท่านั้น เจนนี่บอกน่าสนุกจังเบย แจนบอกว่าฉันว่านะ เรารีบกลับกันเลยดีกว่า แจนออกแนวกลัวนะครับ เลสบอกแจนฉันบอกนายแล้วไงว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว แจนบอกแต่ฉัน เอาแจนแม่งไปไหนครับแจนนายจะไปไหน กำ ประตูมันล็อกได้ไงเนี่ย <coughs> ออกแนว <coughs> ออกแนวแบบดัดไปหน่อย ประตูมันล็อกได้ไงเนี่ย <coughs> บักหำบอกว่าฉันคิดว่าพวกเราน่าจะมาช่วยกันหาทางออกกันดีกว่า เจนนี่บอกงั้นก็รีบไปกันเถอะ ไปไหนอะ ประตูมันล็อกนะครับประตูมันล็อก อันนี้มันล็อกนะครับตามฉากทางนี้ ประตูมันล็อกนะครับ รีบหาทางออกจากที่นี่ดีกว่านะครับไม่ใช่ขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็เหลือทางนี้ทางเดียวเลยครับ นี่ <laughs> แยกเงาได้แบบเฮ้ย โอ้โหเสียงนี่ดันลั่นเลยอะจริงๆพวกนายเห็นอย่างที่ฉันเห็นหรือเปล่านี่มันห้องอะไรกันเนี่ยนี่มันห้องเก็บของไม่ใช่เหรอ ใครจะลองกล้าเข้าไปดูบ้าง ผีไม่มีจริงหรอกฉันเข้าไปดูเองนั่นบักหำบักหำ บักหำหาเรื่องให้กูแล้ว นะครับตอนนี้อยู่ในห้องออกเนี่ยเป็นห้องเก็บของนะตู้นี้ก็กดไม่ได้นะ ไม่เห็นจะมีร่องรอยของเงาอยู่เลยนะครับ ดอกไม้นี่มันช่างโดดเด่นเหลือเกิน ดอกไม้ตรงนี้มันดูแปลกๆนะ เหมือนจะมีอะไรซ่อนอยู่ด้วยหยิบมันออกมาพบไอเทม <laughs> กุญแจห้องน้ำ <laughs> โอ้ย โอ้ย save ก่อนครับไม่ได้ เพื่อความ <laughs> ย่อมเยาของชีวิตเราเองนะเราจะเป็นต้อง save ไว้ เอ้า <laughs> ไปไหนกันหมดวะเนี่ย ตายห่าแล้วแม่งทิ้งประตูมันล็อกนะครับกลับ ทางเดิมไหมครับ ไปทางไหนต่อครับห้องนี้เหรอ ประตูยังล็อกอยู่นะครับ อ้าว <laughs> ขึ้นได้ไม่น่าไว้ใจเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับใช้กุญแจห้องน้ำ นะครับ <laughs> ไอ้เชี่ยไปกุญแจห้องน้ำประตูมันล็อกห้องน้ำหญิงมันล็อกนะครับเหลือห้องน้ำชาย อุ้ย โห หัวแล้ว นะ มุมมิบมิบกันในห้องน้ำมาสองคน <laughs> บักหำนายยังปลอดภัยอยู่ใช่ไหม บักหำบอกใช่แล้วคนอื่นไป <laughs> ไม่ใช่บักหำ แล้วคนอื่นไปไหนหมดล่ะ แจนบอกว่าฉันไม่รู้พวกเราเจออะไรบางอย่างแล้วก็แยกย้ายกันหนีมามันคืออะไรเหรอ ฉันไม่รู้มันน่ากลัวมากมันมีสีดำทั้งร่างกายแค่เห็นก็ขนลุกแล้วขนเรียกว่าขนลุกทั้งตัวเลยครับจริงๆจริงสิบักหำ <laughs> จริงสิบักหำระหว่างทางเดินที่ฉันหนีมาฉันเจอไอ้นี่ตกอยู่ด้วย พบไอเทมการ์ด คำแนะนำ เวลาพบ shadowghost ให้เข้ามาหลบในกล่องด้านซ้ายวงเล็บสีส้มจะทำให้ shadowghost ไม่เห็นเราแล้วก็จะกลับไป กล่องนั้นมีอยู่หลากหลายสีซึ่งจะไม่สามารถหลบ shadowghost ที่มีสีเหมือนกันกับกล่อง อะไรวะ ก็คือ แบบถ้าจะหลบได้แค่ shadowghost ที่สีตรงกับกล่องเหรอแบบหัวสีส้มก็หนีหลบได้แค่ไอ้กล่องนั่นสรุปมันสีส้มหรือสีเหลืองวะ นั่น <laughs> พบเอามันเจอโดยบังเอิญอีกพบไอเทมกุญแจห้อง <laughs> กุญแจห้องคอมระดับอนุบาล save ก่อนครับไม่นั้นไม่ได้ ไปครับไปหาวิ่งได้ป่าวะ วิ่งไม่ได้ครับได้แค่นี้เลยครับ ไปครับไปครับ ไปไอห้องคอมระดับอนุบาลอยู่ไหนวะ ใช้กุญแจห้องคอมระดับอนุบาลเยี่ยม โอ้โหย โอ้โหมันเห็นเงาพลังงานบางอย่าง save เพื่ <laughs> อความย่อมเยาของชีวิต เอาไม่มีอะไรเฉย ตรงนี้จะมีอะไรไหมมันต้องมีเงื่อนงำ เอาคอมพิวเตอร์ตัวนี้เหมือนจะเปิดเหมือนว่าจะพอใช้ได้เปิดมัน คอมพิวเตอร์ดับเลยบังเอิญ ดับ เฮ้ย Let it go ไอ้เหี้ย Let it ไปแล้ว Let it go Let it go โอ้ยอย่าตามกูมา โอ้ยโอ้ยก็ปีศาจเงาไม่ทำให้ใครเดือดร้อนสักเท่าไหร่ โอ้ย โอ้โห ไอเดี๋ยวเมื่อกี้มันหัวสีแดงไม่ใช่เหรอวะ อ๋อคือ ถ้าหัวสีไหนก็จะ แบบหัวสีแดงก็เราก็หลบห้องกล่องส้มเหรอเราก็จะรอดเหรอ เจอเมื่อกี้ไม่ได้อะไรบอกว่า การ์ดไม่ใช่ต้องกลับไปห้องไอห้องนี้ก่อนเหมือนเราจะเล่นคอมไม่เสร็จเหมือนคอมจะเปิดได้ต้องกลับไปหาเล่นอีก โอ้ย เปิดคอมแล้ว3 2 1 go อู้โอ้โอ้ เอ้า อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นวะไอ้ช่างคอมแม่งก่อนนะเราไปข้างนอกก่อนดีกว่า <laughs> มีแค่การนะครับแต่เพื่อความปลอดภัย save ไปก่อนนะครับ save ทุกย่างก้าวที่เรามีนะครับ ห้องนี้มีอะไรมั้งอุ้ยบลา พบ item ยางลบ save ตอนนี้เห็น item อะไรไม่ได้แล้ว save ให้หมดครับ รหัสอะไรไม่รู้ครับช่างมันไปก่อน ตอนนี้ แบบผมสั่นไปหมดเลย <laughs> Let it go ประตูมันล็อกเนี่ย เหลืออะไรมั้งครับให้เราไปได้มั้งครับยังล็อกอยู่นะครับ โอ้โหทางเดินแบบนี้โอ้โหประทับใจเลยประตูมันล็อก นั่น มันล็อกอยู่ครับ ประตูมันยังล็อกอยู่นะไม่เป็นไรเรายังมีทางนู้นให้ไปอยู่ครับอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว มันล็อกหมดเลยเหรอ ล็อกหมดงี้ก็ต้องลงไปข้างล่างเลยครับจริง แล้วมันไปไหนได้มั้งครับเนี่ย อะไรวะครับ อี มันการ์ดที่ใจแอนเก็บได้ อะไรวะ แล้วมันคืออะไรอ่ะ ขึ้นแล้วก็ลูกศรกากบาท อะไรก็ไม่รู้ไป ลอง <laughs> แอบเข้าห้องน้ำผู้หญิง มันล็อกโอ้โหจะเข้าห้องน้ำผู้หญิงหน่อยไม่ได้เลย save ก่อน <laughs> ตอนนี้เดิน <laughs> บักหำเราเดินไปไหนไม่ได้แล้วต้อง save ตลอดทุกย่างก้าว เฮ้ยทางนี้ยังไม่เคยไป โอ้มันยังล็อกอยู่เลย ให้ตายเลยครับแล้วตอนนี้เราจะไปไหนได้ครับ ไม่มีอะไรครับ เฮ้ย ก็เดี๋ยวห้องนี้ครับมันเป็นเงื่อนงำห้องนี้จริงๆ มันมีอะไรบ้างครับเราต้องมาดูกัน <coughs> ก็ตอนนี้ที่เราจะพออะไรได้ก็จะมีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นี่เองนะครับ เอ้า ไม่ คิดจะเข้าก็เข้าเว้ย เฮ้ยโอ้โหด้านซ้ายขวาอ๋อ เดี๋ยว เหมือนจะแวบไปด้านซ้ายได้อะเมื่อกี้ เราเห็นแล้วเรารู้แล้ว เหมือนจะแวบไปด้านซ้ายด้านขวาได้เราลองไปด้านซ้ายก่อนครับ ชิดซ้ายชิดซ้าย ยังชุลมุนกันอยู่ชิดขวาได้ไม่รอซัดทันทีครับเยี่ยม เป็นสิ่งที่ดีแล้วตอนนี้เราวินแล้วเราเข้าวินแล้วเป็น เหมือนจะเป็นรหัส3ตัวเอ้ยอ๋อไอห้องข้างบนรหัส3ตัวเป็น749หรือ947 เดี๋ยวขอจดไว้ก่อนเดี๋ยวกันลืม เป็น7749หรือ 947K นะครับตอนนี้เราก็ได้ บันทึกเรียบร้อยแล้วไปครับต่อ ไปต่อกันเลยครับโอ้ยอย่าเพิ่ง let it go มาตอนนี้นะไม่ได้นะเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อความย่อมเยา save เพื่อความย่อมเยาตอนนี้เราต้อง save ก่อน3ตัวนะครับ อ่ะ7 7 4 9เยี่ยมโอ้โห save <laughs> save เลยเพื่อความย่อมเยา เอ้า นี่ใครครับ เจอเจนนี่บอกว่าบักหำได้บอกเจนนี่เธอยังปลอดภัยอยู่ใช่ไหมแม่งพูดอย่างพระเอกแต่ชื่อแบบไม่น่าจะใช่พระเอกได้ใช่ฉันยังปลอดภัยอยู่บักหำบอกแล้วคนอื่นๆล่ะ ฉันไม่รู้หรอก มีอะไรบางอย่างกำลังมา เหมือนจะเป็น shadowghost เปิดประตูมานะครับเป็นเสียงเสร็จแล้วก็เปิด เกือบไปแล้วไหมล่ะ ฉันขอรออยู่ที่นี่แหละฉันไม่อยากจะออกไปไหนแล้ว ตกลง ตกขึ้นด้วยแล้วกัน รูปปั้นนี้มีเงื่อนงำครับแต่ไอที่อยู่เงื่อนงำคือข้างบนนี้มากกว่าครับ นี่ครับ นั่น หัน ให้มันหันหน้าไปไงแล้วโต๊ะนี่อะไรครับมันวาง หน้าดันได้ด้วย มันดันไปไหนตรงกลางเหรอหรือว่าเฮ้ยอ๋อหรือว่าจะดัน ไปเอาโต๊ะด้านบนเอาของด้านบนโอ้เมาเริ่มเมาแล้วเจอ Let It Go ไปรอบเดียวนี่แบบเมาสมองนี่ลืมเลือนนั่นแล้วกูก็ ติดเลย <laughs> โอ้ย โอ้ยเลื่อนดันโต๊ะเลยครับดันโต๊ะคล้ายๆดันเต้ <laughs> ดันโต๊ะใน Devil May Cry โอ้ ไปครับ เอ้าติดเลยชิบหายทีนี้ นั่นขึ้นได้ด้วย <laughs> และ item มันส่องแสงอยู่ตรงกลางแล้วไปขึ้นอะไรสลิมเลยพบ item กุญแจห้องดนตรี save ก่อนนะเพื่อความย่อมเยาของชีวิตตัวเราเองนะครับไปครับ ปลดล็อกประตูนะครับ โอ้ทางสะดวก ประตูอะไร อ๋อใช้ item กุญแจห้องกุยังกุญแจอยู่เลย save ก่อนเพื่อความย่อมเยา พบ item ไม้ตีกลองในนี้มีกล่องสีเหลืองนะครับในห้องน้ำมีกล่องสีส้มในห้องผู้หญิงเมื่อกี้มีกล่องสีชมพูนะครับ นี่อะไร มันจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช้ item ได้ไหมวะใช้ การ์ด ไม่ได้ ยังลบแล้วกัน มันจะไม่ได้ฮะ เอา <laughs> ได้เฉย มันจะเป็นรหัสอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น เราคงจะอยู่เฉยไม่ได้เราคงต้องจด <laughs> ครับ ไอเกมนี้เห็นอะไรไม่ได้เลยต้องจดแม่งยาวเกิน C X C X Z A X C Z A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  3ตัวพอไม่ใช่4 D X X Z C X ก็จะได้ครบแล้วนะครับตอนนี้ ต่อไปก็ไปที่กลอง ตีกลอง ตี เอ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตีกลอง อ๋อเด้ อ๋อให้กดคีย์บอร์ดเพื่อตีโอเค อ๋อโค้ดเมื่อกี้ก็จะเป็น C Z C Z Z X X C Z A A A D A A Z C เอา กำกดผิด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขอแก้มือครับขอแก้มือผมขอแก้มือครับ C Z X Z X Z C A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  D X X Z C X เป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นอยู่เฉยไม่ได้ save เพื่อความเอาชีวิตเราไปย่อมเยาไว้ก่อนนะฮะ รูปปั้นหันไปทางด้านขวาหมดนะครับ ไปครับหันไปทางด้านขวาหมด โอ้ ยังยิ้มอยู่นะยังยิ้มอยู่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอ้า อีเจนหายอีเจนยันทิพหายไม่เป็นไรครับเราด้านขวา ให้หมดก่อนครับ แต่เพื่อความย่อมเยา save ตรงนี้ไว้ก่อนก็ได้ครับเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นนะเราจะได้ไม่อะไรมาก ด้านขวาด้านขวาไปด้านขวาไปน้องด้านขวาไป เยี่ยมเป็นสิ่งที่ดีครับ จะครบแล้ว อีกแค่2ตัว มันต้องโผล่มานะไม่มีอะไรโผล่มานะ เยี่ยมโหอะไรส่องแสงตรงกลาง คำแนะนำเก็บไอเทมทางด้านล่างไม่ต้องแนะนำก็ได้ก็เก็บอยู่แล้วเปล่าวะ อ๋อให้เก็บทางด้านล่าง เพื่ออะไรวะพบไอเทมกุญแจห้องม.1/2 และไอโอ้โหโอ้โหพลังงาน Let it go Let it go อ้าวจะไม่อยากขึ้นไปต้องใช้กุญแจห้องวิชาภาษาไทยก่อนโอ้ยโอ้ย Let it go Let it go โอ้ยติด ห้องมันล็อกห้องมันล็อกมึงอย่าเพิ่ง Let it go ตอนนี้ไปขี้ทางไหนวะ เยี่ยมโหผีแม่งโง่ ใช้ได้เลยเนี่ยโหใช้ได้เลยทางนี้เหรอ แล้วมันล็อกหมดเลยแล้วเหลือทางไหนวะห้องม.1/2 โอ้เพลงเริ่มเงียบไปแล้วครับ เยี่ยมโหรอดแล้วรอดแล้วใช่ไหมรอดแล้วใช่ไหม โอเคครับรอดแล้วครับเรารอดแล้ว และห้องไอห้องม.1/2นี่มันอยู่ไหนเดี๋ยวบอกนะว่า ใช่ใช่ไหม น่ามา เก็บกุญแจมาได้ไร้สาระมากเลยไม่ห้องไหนวะไอ้ม.1/2เนี่ย ไม่เกี่ยวกับกระดาษครับไม่ต้องมาแล้วกระดาษมันอยู่นิ่งๆเลย อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ห้องคอม และไอห้องมัน ห้องนี้เหรอห้องนี้ไม่ใช่ อ๋อห้องนี้มันวนนี่หว่า ประตูมันล็อกยังล็อกอยู่นะไอ อ๋อนี่ยังมีทางนี้อยู่โหเกือบลืมไปเลยเกือบลืมไปเลยว่าเคยมีคราบนี่ต้องใช้ทางนี้แน่นอนนะห้อง1/2นี่โหจริงๆด้วยแล้วเพื่อความมั่นใจครับ save ครับ เยี่ยมเอา อ่ะ ฝูฟ้าผ่า กระดาษอะไรครับเนี่ย สำรวจบนกระดาษ เอาสำรวจดีครับอ๋อสำรวจบนกระดานไม่ใช่กระดาษทุย อะไรโต๊ะครู พร้อมกับขาพิการง่อยๆหนึ่งขา โอ้ทำได้มาแบบดีมากครับพบกุญแจเทมกุญแจห้องพักครูวิชาภาษาไทยครับเอาไว้ทางบันไดเมื่อกี้นี่เอง เอาละครับวันนี้ เมื่อเราพบกุญแจแล้วเราก็ save เรียบร้อยแล้วสงสัยเราคงต้องไปเจอกัน part หน้านะครับว่าเราบักห่ำของเรานั้นจะเป็นยังไงต่อไปนะจะไปช่วยเพื่อนๆได้หรือไม่หรือว่าจะ จบวิกฤตที่ห้อง พักครูวิชาภาษาไทย <laughs> เนื่องจากติดศูนย์ติดรอดอ <laughs> กรรมรอดอมันคนละอย่างกันต้องติดมผสิทุย ไปแล้วไปเจอกัน part หน้าครับสำหรับ part นี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับก็บ๊ายบายบุยบุย